พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อคิด ของวันพฤหัสบดีสัปดาห์ที่ 23 นี้ นักบุญเปาโลบอกว่าคริสตชนเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกสรร ให้เป็นนักบุญ เห็นไหมครับเป้าหมายของพวกเราในการเดินทางคือเป็นนักบุญ เพราะพระเป็นเจ้าทรงตั้งเป้าหมายให้เราแล้วนะครับ ให้เราเป็นที่รักของพระเจ้า ดังนั้น เครื่องประดับชีวิต ที่พวกเราควรจะมีก็คือ ความรัก ความเห็นใจคนอื่น ความมีใจดี ความถ่อมตน ความอ่อนโยน ความพากเพียร ความอดทนและการให้อภัย ดูแล้วก็ ลักษณะที่จะช่วยเราให้เป็นนักบุญ มันก็มีสิ่งที่เราเพิ่งกล่าวมานี้เองนะครับ แม้เราจะไม่สามารถที่จะ ทำได้หมดทุกอย่างแต่ขอให้เราทำสุดความสามารถเถิดครับ ส่วนในพระวรสารนั้น พระเยซูเจ้าให้กฎทองสำหรับชีวิตของเราก็คือ 1. เราอยากให้คนอื่นทำต่อเราอย่างไร ก็ให้เราทำกับเขาอย่างนั้น อันนี้เป็นกฎทองเลยครับ หลายคน ไม่ได้คิดเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจึง มีปฏิกิริยาลบต่อคนอื่น แต่ก็หวังให้คนอื่นเนี่ยมีปฏิกิริยาบวกกับเราคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะในโลกของความเป็นจริง โลกเราเนี่ยมีการแข่งขันกันสูง มีความเกลียดชังกันมากนะครับ ข้อที่สองนั้นพระองค์ก็บอกว่าเราจงเป็นผู้มีใจเมตตากรุณาต่อคนอื่น ดังที่พระบิดาทรงมีใจเมตตากรุณาต่อเรา ความจริงประโยคนี้ ใน หนังสือพระวรสารของนักบุญมัทธิวก็บอกว่าจงเป็นผู้ดีบริบูรณ์เหมือนพระบิดาเจ้าทรงเป็นผู้ดีบริบูรณ์ แต่ทั้งสองอย่างนี้ถ้าจะพูดมาก็เหมือนกัน เป็นคนดีก็คือมีใจเมตตากรุณาจริงไหมครับ ส่วนข้อ3สิ่งที่พระองค์บอกก็คือพระองค์บอกกับศิษย์ของพระองค์ว่า จงรักศัตรู ทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังเรา อวยพรให้คนที่สาปแช่งเรา ภาวนาให้ผู้ที่ทำร้ายเรา ยอมเสียเปรียบ คือไม่ตัดสินเขา ไม่กล่าวโทษเขา แต่ให้อภัยเขา ใช่ โลกไม่ได้สอนเราในเรื่องนี้ให้ทำแบบนี้ โลกบอกว่าต้องแก้แค้นต้อง ตาต่อตาฟันต่อฟันอย่างที่เราเห็นในพระคัมภีร์ แต่เมื่อพระเยซูเจ้ามาพระองค์บอกว่าพระองค์ยอมเสียเปรียบ และพระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขน นี่ก็เป็นเครื่องหมาย แห่งความ ดี แห่งความรัก ที่พระเป็นเจ้ามีต่อเรา แล้วก็หวังให้พวกเราเนี่ย ได้ทำเหมือนกับที่พระเยซูเจ้าได้ทรงกระทำ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ